สวัสดีครับ จากร้านเปรมประชาแอร์นะครับผมวันนี้มารีวิวในส่วนของการ test ทีวี ตรงสต็อกใหม่นะครับผมแล้วก็ เป็นในส่วนของวันที่ 7 เดือน 7 ของ Lazada ด้วยนะครับ วันนี้ ร้านได้รับออเดอร์มาประมาณสัก 20-30 ตัวนะครับผมกำลังอยู่ระหว่างการ test ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เรากำลัง test อยู่นะครับในนี้แพ็ครอส่งนะครับ ตอนนี้ขนส่งเปลี่ยนเป็นของ Flash Express นะครับ ตัวนี้ใช่ทั้งหมดนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ โกดังใหม่ของทางร้านนะครับ ก็อยู่เราทำสองชั้น เพื่อข้างบนนี้สำหรับ support ในส่วนของทีวี ก็เดี๋ยวจะทำการโยกทีวีที่มีสต็อกอยู่ 3 จุดนะครับ มาไว้จุดนี้จุดเดียวนะครับผม วันนี้ก็จะ ทำการตรวจสอบให้หมด ถ้าใครสนใจในส่วนของทีวีที่เป็นสินค้าตัวโชว์ ราคาย่อมเยา เป็นมิตร กับ ทุกคนนะครับ ถ้าราคามันดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมี 2 แบรนด์เป็นในส่วนของโตชิบ้า แล้วก็มีในส่วนของไฮเซน หลักๆนะครับ ที่เป็นสินค้าตัวโชว์ สินค้าเกรด B ของในส่วนของหมวดทีวีนะครับผม ในส่วนของผมเองก็ ตัวในส่วนของ โกดังเนี่ยก็ยังไม่ได้เรียบร้อย100%แต่ตัวข้างในโกดังนี้เรียบร้อยครับ แต่ด้านนอกเหลือออฟฟิศ กับเหลือห้องพนักงานนะครับผม ก็ ถ้ายังไงถ้าสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูสินค้าได้ที่ บางปะอินนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลบางปะอินประมาณ 800 เมตรนะครับ ตรงข้ามหมู่บ้านแสนภูมิครับ มาดูสินค้าด้วยตัวเองได้ มา test เองได้ แบบนี้นะครับ มา test กับทีมงานของทางร้านได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ฝากในส่วนของทีวีของทางร้านด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ